ค่ำนี้กลับมาจากทำงานค่ำนะครับ มาให้อาหารปลากันนะครับผม โอ้ยอาหารปลานะครับ ใหม่ๆเลยครับเราเปิดกล่องใหม่แล้ว สอบใหม่ครับเอามามามาลูกมา กินอาหารกินอาหาร <coughs> โอ้ปลาสลิดขึ้นเมื่อกี้ ยุบนี่ไง <coughs> มาแล้วครับปลาผมเริ่มมาแล้ว นะปลาสลิดนี่นี่ปลาสลิดครับ มันค่ำนะครับ ค่ำไปหน่อย เดี๋ยวเลิกงานมาครับผม <coughs> เอาให้กลุ่มปลาตัวเล็ก โอ้มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วกลุ่มใหญ่มาแล้วครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับผมเช่นเคยครับ ตะวันรับขอบฟ้า ลงหลังกอไผ่ละ เนี่ย มากินอาหารแล้วปลา หลังจากมันแดดมากครับวันนี้ โอ้ย โบเบียโบเบียเลยตัวใหญ่แล้ว ให้ฝั่งนี้บ้างครับ มันก็ไม่ยอมว่ายไปหากันครับ อ่ะมามามา อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว อืม มาแล้วครับมาแล้ว ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ้ปลาดุกตัวนี้อยู่นี่เองงับงับอยู่นี่ วาง วางตัวนี้มีหรือเปล่า อยากเอาไปหลายๆที่ครับ มาลงไปก็มากินนะ โอ้ ปลาตะเพียน น่าจะเห็ดสมปลา ตัวได้แล้วครับ เดี๋ยวต้องลองทำดู กลุ่มนั้นก็ไม่กล้าเข้ามาก็ หว่านไปมันก็ เดี๋ยวต้องรดต้นไม้อีกครับมันแดดแล้วครับพี่น้องบ่มีฝนแล้วหมดฝนแล้วหนาวแล้ว ฝั่งนี้เห็นกินจุบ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  โอ้อีจัมจัมโบอยู่นี่เอง เนี่ยดุกจัมโบ มากินอยู่นี่คน ปลาดุกมันตัวใหญ่เลยครับหลายตัวแล้วครับ คนนี้เจ้าสะมันพระเอกพระเอก ดูรวงข้าวผมนี่ครับห่วงงามขนาด ต้นไม่สูงนะครับแต่รวงยาว อาหารมันหอมนะครับอาหารใหม่ เมื่อคืนก็ใส่เบ็ดกบตัวนี้ก็ติดปลาช่อนครับ เดี๋ยวสักหน่อยต้องไปใส่เบ็ดกบอีก เมื่อเช้าได้ไปเก็บไส้เดือนอยู่ รอดูพี่เบิ้มพี่เบิ้มขึ้นมากินอยู่แถวหน้าผม มาอีกแล้ว พี่เบิ้มก็งาบงาบอยู่เลยครับพี่เบิ้มก็ เลาะริมฝั่งพี่เบิ้ม ต้องกว้างไปตรงนู้นด้วยครับมันจะมีกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงหญ้านะ มันจะไม่ค่อยเข้ามา เราโยนเหยื่อไป ปลาซิวน้อยนี่ก็เยอะครับพี่น้อง โอ้ พี่เบิ้มยังไม่อิ่มครับพี่เบิ้มของเรา เนาะมากินแล้วครับกลุ่มนั้นที่ผม โยนอาหารไป เดี๋ยวจะมาให้ฝั่งนี้แล้วก็ รอบๆบ่อนะครับ อ่า นี่ก็กินหมดเร็วเหลือเกินฝั่งนี้ เดี๋ยวเดินรอบๆบ่อครับผม เพื่อนก็จะอยู่ในส่วนของเพื่อนนะครับ ไม่ค่อยไปกิน พื้นที่ไผพื้นที่มั่นว่าง่ายๆ เป็นความสุขนะครับ ยามเย็นๆที่เราหาได้ นะครับ กับบ่อเลี้ยงปลาของเรา อ้าวกินกินตรงนี้ก็น่าจะมีปลาอยู่หรอก ตอนนี้ก็มืดลงเรื่อยๆแล้วครับ ปลาก็กินอาหารอยู่นะครับ